Opto คืออะไรใช้งานยังไง แล้วเช็คยังไงด้วยมัลติมิเตอร์ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ช่างแอร์หลายคนคงเจอปัญหาบอร์ดแอร์เสีย แล้วไม่รู้ว่าไอตัวเล็กๆ ที่เรียกว่า Opto เนี่ยมันทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง Opto หรือ Opto Couple นะเป็นตัวส่งสัญญาณฝั่งไฟแรงนะครับ AC ไปหาฝั่งไฟอ่อนที่เป็น DC แบบไม่ต้องต่อสายกันนะครับ โดยใช้แสง LED ที่อยู่ด้านในนะครับยิงไปหาตัวรับแสงหรือ phototransistor นะเพื่อให้บอร์ดเนี่ยรับรู้สัญญาณนะส่วนหน้าตามันเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมดำๆมี4ขาหรือมี 6 ขานะเช่นเบอร์ยอดนิยมเนี่ยจะเป็น 817 หรือ PC 123 หรือ EL 817 แล้วมันถูกติดตั้งอยู่ที่ไหนนะมันจะอยู่บนบอร์ดแอร์นะใกล้ๆกับตัวไดโอดตัวใหญ่หรือ IC ควบคุมนะหรือมักใช้หลายตัวอาจจะมีในวงจรสื่อสารในระบบ Air Inverter นะและในวงจร Switching ของบอร์ดแบบ Fixed Speed และ Inverter ด้วยนะต่อมาแล้วเราจะเช็คตัว Opto ได้ยังไงว่ามันดีหรือมันเสียนะโดยในการเช็คนะครับโดยใช้มัลติมิเตอร์นะมีอยู่ 2 วิธีใหญ่ ๆ ด้วยกันนะวิธีแรกนะครับจะเป็นการเช็คฝั่งไดโอดโดยใช้ได้ทั้งมิเตอร์แบบเข็มและมิเตอร์แบบดิจิตอลเลยนะในการใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะให้เราตั้งย่านวัดคูณ 10 หรือ 1K นะแล้วก็ให้วัดขาที่ 1 กับขาที่2นะครับหรือขาไฟเข้า LED นะจะต้องมีค่าเข็มกระดิก 1 ข้างนะแล้วถ้าเกิดเรากลับสายเนี่ยเข็มไม่กระดิกเนี่ยถือว่า Opto ตัวนั้นเนี่ยครับใช้ได้เรามาดูการเช็คด้วยมิเตอร์แบบดิจิตอลนะให้ตั้งโหมดไดโอดนะครับสัญลักษณ์จะเป็นสามเหลี่ยมไดโอดนะแล้วก็ให้วัดที่ขา 1 ขา2นะจะขึ้นค่าประมาณ 0.7 โวลต์โดยประมาณนะโดยถ้าเกิดเรากลับสายเนี่ยมันต้องไม่ขึ้นอะไรถึงจะถือว่าโต้ตัวนั้นนะครับปกติต่อมาหลังจากเราวางไดโอดเสร็จแล้วเนี่ยครับต่อไปเราจะมาดูวิธีการที่2นะที่จะวัดขา 3 4 ด้าน phototransistor นะโดยวิธีนี้นะครับจะต้องใช้มัลติมิเตอร์ 2 ตัวนะวิธีวัดนะให้ใช้มัลติมิเตอร์วัดด้านไดโอดโดยตั้งค่าที่ด้วยการป้อน forward bias ลงไปนะหลังจากนั้นใช้มัลติมิเตอร์อีกตัวนะครับวัดความต้านทานฝั่งขาที่ 3 และขาที่ 4 ด้าน phototransistor นะแล้วสังเกตที่มิเตอร์ฝั่งขา 3 4 นะหากมีค่าความต้านทานลดลง แสดงว่าใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าหากความต้านทานยังคงสูงเหมือนเดิมแสดงว่า Opto ตัวนั้นเสียหายไปแล้ว ส่วนพี่ๆคนไหนเจอบอร์ดแอร์ไม่ทำงานนะครับลองไล่ตัว Opto ก่อนเลยนะบางทีอาจเปลี่ยนตัวเดียวแล้วบอร์ดตัวนั้นอาจกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะถ้าชอบความรู้แบบนี้กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมมีอีกเพียบสำหรับช่างแอร์สวัสดีครับ